พระคือมิ่งขวัญประชาราษฎร์ไทยทั้งชาติน้อมจงรักภักดีสนอง นบนิ้วเหนือเกล้าบรรจงประคองไทยทั้งผองร่มเย็นด้วยพระบารมี เคียงองค์พระจอมไทยจักรีราช มิเคยคลาดห่างองค์พระทรงศรี พระราชกิจทั้งหมดประมวลมีเพื่อแผ่นดินไทยนี้ดังพระราชปณิธาน วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาไทยทั่วหน้าถวายพระพรปีติสาร ขอพระชนมายุยิ่งยืนนานศิระการขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา